เป็นไรปะเนี่ยโอเคเปล่า
เป็นไรเปล่า
ทำไมดูแบบ
พี่ว่าไปหาหมอดีกว่ามั้งเนี่ย
ปวดท้องเหรอ
หรือว่าท้องนอกมดลูกหรือเปล่าลิน
หุยขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องระวังนะ
เช็คดีกว่าฉันจัดการเองแป๊บนึง
เออ
โทรเลยโทรเลย
ไม่ต้องหรอกพี่ตา หนูแค่ปวดท้องเมนอะ
ฮะ
ฮะ
ปวดท้องเมน ปวด
เป็นเมน
เดี๋ยว ท้องอยู่มีเมนได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ท้องอะเจ้
ฮะ
โกหก
ไม่ได้ท้องแล้วโกหกว่าท้องเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากเลยนะนภา
หนูรู้ว่าหนูเป็นคนคิดน้อยอะ คิดอะไรก็ไม่รอบคอบ แต่ใจหนูแค่อยากจะเอาชนะแม่ผัวอะ
แล้วนอนเตียงเดียวกันกับเขาทุกคืน เขาจะไม่รู้ได้ยังไง
โกหกว่า หนูแพ้ท้องหนูเหม็นเขา เพราะหนูรู้ว่า มันใกล้วันที่หนูจะเมนมาแล้วอะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าต้องไปอัลตราซาวด์ไปดูเด็ก คุณวุฒิก็ต้องไปด้วยเขาก็ต้องรู้อ่ะ
เฮ้อ no no นี่ no no เลยคือพี่จะไม่ยอมร่วมขบวนการโกหกคำโตของเราแน่นอน
แล้วถ้าโกหกไปจนถึงวันคลอดเคยคิดบ้างไหมว่าจะบอกวูดเขายังไง
พี่ว่าไปสารภาพความจริงกับเขาดีกว่า ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันถ้าเกิดว่าไว้ใจกันไม่ได้ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันน่ะมันจะไปรอดได้ยังไง